เอาล่ะก็นึกมาแล้วเด็กมาแล้วอากาศไปเผยว่าจะเลยเดินดงอวยแขนไล่น้อย อ่านหนังสือเฮ็ดไล่สวยเสียงสีพ้อยพ้อยพี่ชายเจ้าเขาใส่นี่ไปส้มป่าไม่เป็นกันนาทีทันออกจากขับพี่ใส่ลำเล่เดียวมีก็ย้อมมังมานอยู่พังทางเท้ามือเศร้าได้ลำดอละหอมมวนหอมมวนหอมมวนคือจังมือน้องมือจวดนางดงปักเศร้าดงเอ้ยดงมึงจะหอมอุดเอาหอมอุดเอามีแต่แต่แนวเดี๋ยวพี่
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พบกับช่องเฟมี่
Channel
เฟมี่
Channel
มื้อนี้เขาสิพาไปไต่เขียดได้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปขับรถกันค่ะมาค่ะ
โอ้ยวินไฟ โอ้ยอย่ามันแย่งมามันวิน
หล่อนเบิดแล้วค่ะ
บ่มีเด้อ
ชั้นศูนย์
แม่บ่เห็นมันมีบ่เห็น มันจะไปไต่เขตหน้าไปไปหน้ากูดีกว่า
ปะ เปิดเถอะ
โอ้ยเดี๋ยวฉันขับรถกันเด้อสามที่ไปไต่หมองไม่แล้ว เดี๋ยวฉันทายให้เบิ่งเด้อค่ะ แป๊บนึงค่ะ
อันนี้มันแหงโคโล มึงก็ไปได้ฟังพูนน่ะ
ตอนนี้เรากำลังสนทนากับเมียกับนั่นอยู่เด้อค่ะกำลังมาค่ะ ฉันมารอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งกำลังมาค่ะ พี่น้อง
หน่วยมันก็ไปทางพุ่นได้มันคือลงแห้งแท้ โอ้จะไม่ตูนกู
รถตกหลุมค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ รถตกหลุมค่ะพี่น้อง
กำหมับเลย ตอนนี้สวนสัตว์เนาะสู
โอ้ฉันอยากหัวเด้อ
ไปไปก็บ่มีรถก็ได้ ไป ทางไหนล่ะทางเฟล
โอ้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  โอ้
ฟิว
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เรามายามอีแอบค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งมื้อนี้เราได้กบนำเด้อค่ะ เด้อล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ กบค่ะ
เป็นไงบ่
ตัวใหญ่อยู่ค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ กบค่ะ
บ่เห็น
บ่งามดอก แต่หากินหมานค่ะ เอาไว้ค่ะ เดี๋ยวมื้อเช้าเราสิมายามค่ะ
เอามันลงน้ำ
เอามามา เอาเลย
อยากอีแอบน้ำปะค่ะพี่น้อง ฉันอยากหัวแห้ง พี่น้องค่ะ เบิ่งมือฉันค่ะเมื่อกี้นี่ เลือดเลยค่ะ
ไป
อีน้อยขึ้นไปทางบนมันบ่
มาค่ะสิพาไปไต่ต่อ ฉันบ่ยอมแพ้ค่ะ ฉันสวย
อีน้อยขึ้นไปพุ่นบ่
พู้นค่ะขี่รถไปพู้นค่ะ
ได้ปลาดุกตัวไง
อุ๊ยเพื่อสิขับรถมาที่นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ อุ๊ยตาย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเด้อค่ะพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วค่ะ ได้ส่ำนี้ค่ะ ไปแป๊บเดียวหนึ่ง นี่เขียดได้ส่ำนี้ อันนี้ปลาค่ะพี่น้อง จับได้ปลานำค่ะ ปลาดุกค่ะ เขียดได้ส่ำนี้ค่ะ มีสวยฝ่าวกลับบ้านค่ะ ยามบ่ได้พ้อกับผัวค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้เราก็มาดังไฟค่ะ จี่ปลาค่ะที่เราไปไต่มาค่ะนี่ค่ะ กำลังสิกินข้าวค่ะ นี่คือเป็นเวลาสามทุ่มแล้วค่ะ ไปไต่เขียดค่ะ ไต่ปลาค่ะ มาเฮ็ดกับข้าวกิน พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ช่องเฟมมี เดี๋ยวมีสวยเดี๋ยวมาบอก Channel ค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เพิ่นตำบักหุ่งอยู่ค่ะ พอดีเราสิมากินกับ อันปลาปิ้งค่ะ เดี๋ยวสิมาบอก Channel ใหม่นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ
Channel.